สิมโบราณวัดฟ้าห่วนเหนือ เป็นสิมก่ออิฐสอปูนหรือฉาบด้วยปูน ตามกรรมวิธีโบราณ สร้างปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ อายุราว เก้าสิบแปด ปี ตั้งอยู่บนฐานเอวขัน ฐานสูง หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร กว้าง ห้าเมตรเก้าสิบเซนติเมตร ยาว สิบเอ็ด เมตร มีมุขหน้ายาว สองเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตร ผนังสิมก่อหนา สี่สิบ เซนติเมตร ตัวเรือนสิมแบ่งเป็นสี่ช่อง แต่ละช่องมีเสาหลอก เจาะช่องหน้าต่างสามช่อง อีกหนึ่งช่องเป็นโถงโล่งต่อมุขด้านหน้า รูปแบบการก่อสร้างเหมือนสิมสกุลช่างญวน ก่อผนังสิมหนา สี่สิบ เซนติเมตร เพื่อรับน้ำหนักส่วนหลังคาทั้งหมดของสิม ซึ่งทำด้วยไม้เนื้อแข็ง หลังคาแต่เดิมอาจมุงด้วยแป้นเกล็ด แล้วเปลี่ยนเป็นสังกะสี ประตูและหน้าต่างสิมทำด้วยไม้เนื้อแข็ง ซุ้มประตูสิมทำด้วยปูน มีการปั้นพญานาคประดับด้วยลายดอกผักแว่นติดกระจกทั้งสองฝั่ง ประตูสิมทำด้วยไม้เนื้อแข็ง อกเลาตรงกลางแกะเป็นดอกผักแว่น บนกลางล่างเชื่อมกันด้วยลายเชือกพัน ภายในสิม ผนังด้านหลังก่อฐานจุกชีเต็มพื้นที่ พบใบเสมาศิลาแลงตั้งอยู่ฝั่งขวาด้านหน้าสิม สมัยทวารวดีอายุกว่าพันปี กว้าง ห้าสิบ เซนติเมตร สูง หนึ่งเมตรยี่สิบ เซนติเมตร หนา สิบห้า เซนติเมตร ไม่ทราบแหล่งที่มา และราวบันไดมุขหน้าฝั่งซ้าย พบตัวมอม หรืออาจเป็นสิงห์หมอบหนึ่งตัว ปั้นด้วยปูน ปัจจุบันสิมหลังนี้ได้รับการดูแลอย่างดี สถานที่วัดฟ้าห่วนเหนือ ตำบลฟ้าห่วน อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร